สิ้นสุดการรอคอย ใครที่อยากจะลดความอ้วนแล้วได้ผลเร็วทันใจ ยาชุดลดความอ้วนที่สกัดจากสมุนไพร เห็นผลเร็วทันใจใน1 เดือน ลดได้ 10 กิโลกรัม
ไม่ไม่ไม่จริงไม่ใช่กล้องจับดิฉันค่ะ คุณผู้ชมคะยาลดความอ้วนอันตรายมากๆเลยนะคะ ห้ามสั่งซื้อเองทางอินเทอร์เน็ตเด็ดขาด เพราะว่าเคยมีคนเสียชีวิตจากการกินยาลดความอ้วนมาแล้วหนำซ้ำยังไปเรียกร้องหาความรับผิดชอบจากใครก็ไม่ได้ ยาลดความอ้วนเนี่ยมีผลข้างเคียงเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะ ปากแห้งใจสั่นคลื่นไส้หวาดระแวง ประสาทหลอนที่สำคัญนะคะ อย่าไปยึดติดกับค่านิยมที่ผิดๆค่ะ ที่บอกว่าต้องผอมถึงจะสวย บางคนเนี่ยกลัวอ้วน ทั้งๆที่ตัวเองก็ผอมจะแย่อยู่แล้ว ถ้ากลัวอ้วนควรเลือกที่จะกินค่ะ งดของมัน งดของทอด แล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราจะต้องรีบตามไปบอกซาร่าค่ะว่าอย่าใช้ยาลดความอ้วนอีกเลย